ขอโทษประมาณสิบแปดครั้งอ่ะก่อนถูกฝากขังสิบแปดครั้งแล้วสิบแปดครั้งจริงๆอ่ะ เรื่องของลุงสมนิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ผม โคตรอีหยังวะกับตาลุงคนนี้มากพูดตรงๆเลยว่าหมั่นไส้ นะครับหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวได้ประมาณสองวัน ตาลุงสมนิตเนี่ยถือ บัตรพนักงาน เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง สาวหน่อย เอ่อมาบอกที่ศูนย์อำนวยการที่ตึกถล่มมาบอกนักข่าวว่า เนี่ยลุงมารอเมียเมียลุงเนี่ยท้องสี่เดือน อยู่ใต้ซากตึกถล่ม พอมีคนมาแบบนี้ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักข่าวก็ก็ต้องช่วยกันนะนะ สื่อก็แห่ไปลุมลุมไปสัมภาษณ์ลุงลุงก็อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นก็มีคนมาสงสารแต่ลุงก็ให้เงินบ้างอะไรบ้างอะนะหลักพัน จนกระทั่งมาโป๊ะแตก ว่าบัตรที่ตาลุงสมนิตถือมาเนี่ย ไม่ใช่เมียแกจริงๆ ไอคนที่อยู่ในบัตรเนี่ยมีตัวตนจริงๆแต่ ทำบัตรหายนานละ ตาลุงเนี่ยก็ก็เมาไม่รู้ไปเก็บมาจากไหน จนกระทั่งสุดท้ายน้องผู้หญิงที่อยู่ในบัตรเนี่ย ก็ไปแจ้งความ ลุงสมนิตเองก็ก็ถูกจับที่หมอชิด ไม่รู้จะหนีหรือเปล่าแต่ว่าแกบอกว่าแกไม่ได้หนีไปหมอชิดเนี่ยแกไม่ได้หนีแกเดินไปเรื่อยๆแกเมา ลูกก็ออกมาบอกว่าพ่อเนี่ยคือไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วกับลุงสมนิตเนี่ย เออเมาไปเรื่อยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ไปเรื่อย ก็เออ ก็สร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับนักข่าว ตาลุงเนี่ย ล่าสุดก็ถูกจับไป ก่อนก่อนเข้าคุกก็ ขอโทษขอโทษขอโทษก็เหมือนขอโทษไปเรื่อยอ่ะ นับแล้วขอโทษประมาณสิบแปดครั้งอ่ะก่อนถูกฝากขังสิบแปดครั้งแล้วสิบแปดครั้งจริงๆอ่ะ โคตรดีอย่างวะแต่ตอนนี้แกนอนคุกไปเรียบร้อยแล้วช่างแกเถอะ